พระองค์ทรงสมควร
ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการขับไปคุยหนุนใจไปนะครับ พิเศษวันนี้พี่น้องครับผมมาซื้อของที่สี่แยกอ่าวลึกนะฮะ เซเว่นนะครับก็เลยถือโอกาสจัดรายการด้วยนะครับเนื่องจากว่าวิวทิวทัศน์ที่นี่สวยมาก นะครับ เนี่ยเมื่อเห็นภูเขาก็นึกถึงเพลงนะที่บอกว่าเมื่อเราเงยหน้ามองภูเขานะครับพี่น้อง ว่าความช่วยเหลือของเรามาจากที่ไหนนะฮะ บทเพลงบอกว่าความช่วยเหลือของเรามาจากพระเจ้าเห็นไหมพี่น้อง เราต้องทูลขอความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าในทุกสถานการณ์นะจริงๆแล้วพระคัมภีร์บอกว่าอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง แต่จงพึ่งพาพระเจ้าในทุกทางพี่น้องครับ ผมเดินทางมารับใช้ที่ภาคใต้นะครับเป้าหมาย14จังหวัด นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพระเจ้ายังคงอยู่ใน 3-4 จังหวัดที่เดินทางอยู่เวลานี้นะครับ ก็เชื่อว่าทุกอย่างก็ เป็นแผนงานของพระเจ้านะครับ และเป็นเวลาของพระเจ้าด้วยนะฮะ ผมเองก็ อธิษฐานนะฮะขอความช่วยเหลือจากพระเจ้านะครับ ในเรื่องการเดินทางเรื่องสติปัญญาความรู้ความเข้าใจนะครับที่จะขยายงานพันธกิจของพระเจ้านะครับได้อย่างถูกต้องชัดเจน คือพูดง่ายว่าผมเองก็ไม่อยากเหนื่อยเปล่าพี่น้องครับการรับใช้พระเจ้าเราไม่อยากเหนื่อยเปล่า นะเราอยากให้งานพระเจ้านั้นเกิดผลแล้วก็ประสบความสำเร็จนะฮะ เพราะฉะนั้นงานที่ผมจะรับใช้นะครับในส่วนทางภาคใต้นะครับก็มีภาระใจ นะครับที่อยากจะเห็นพี่น้องนะครับแต่ละคริสตจักรผู้รับใช้แต่ละคนนะครับ ได้เข้าใจถึงพลังของการใช้โซเชียลมีเดีย ยิ่งในยุคนี้นะครับเราก็รู้ว่า ตั้งแต่โควิด -19 เข้ามา ก็เรียกว่ามีบทบาทนะครับ ในการมีชีวิตของ มนุษย์นะฮะก็คือทุกวันนี้ หลายคนทำใจแล้วพี่น้องครับ บางประเทศนี่ก็โอเพนแล้วพี่น้องครับคือจะต้อง พยายามที่อยู่กับโควิดให้ได้พี่น้องครับ ไม่ไปซีเรียสกับมันละพี่น้องครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามพี่น้องครับเรารู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้บังเอิญนะฮะไม่ได้บังเอิญ สำหรับโรคระบาดที่พี่น้องไปเช็คไปอ่านดูในพระคัมภีร์เนี่ยเราจะรู้เลยว่า โรคระบาดเกิดขึ้นเพราะว่าความบาปของมนุษย์นั่นแหละฮะ มนุษย์ได้ยั่วพระเจ้าให้กลิ้วนะครับในการทำบาปซ้อนบาปโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย สุดท้ายโรคระบาดก็จะเกิดขึ้น นะในยุคของอิสราเอลก็เหมือนกันพี่น้องครับ ตอนนั้นโรคระบาดเกิดขึ้นพี่น้องครับตายไป 70,000 คนนะ ในข้อเดียวกันถ้าพี่น้องมีโอกาสได้ศึกษานะครับได้พูดถึง ทั้งเรื่องโรคระบาดทั้งเรื่องการกันดารอาหาร แล้วก็ภัยจากสงคราม ตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆพี่น้องครับ สงครามก็เริ่มที่จะประทุแล้วตอนนี้นะครับเราไม่รู้ว่าจะลุกลาม กลายเป็นสงครามโลกหรือเปล่านะครับนั้นเราไม่รู้ แต่ที่เรารู้คือนะครับเราต้องจดจ่ออยู่ที่พระบัญชานะครับของพระเยซูคริสต์ก็คืองานของพระเจ้านะครับ อื่นๆพี่น้องครับถ้าเราไปโฟกัสนะผิดจุดนะครับก็จะทำให้เรามีปัญหา นะก็เรียกว่าไหลไปกับ กระแสทางโลกนะครับ ทุกวันนี้ผมก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับที่พระเจ้ายงให้ของผมเนี่ยโฟกัสอยู่กับงานรับใช้ ในเรื่องโซเชียลมีเดียนะครับ จะเป็นในเรื่องของการ เดินทางไปอบรมสอนนะฮะ แนะนำพัฒนาให้พี่น้องคริสตจักรต่างๆนะครับสามารถที่ใช้สื่อ หรือใช้พลังของโซเชียลให้เกิดประโยชน์นะครับ เช่นตอนนี้หลายคริสตจักรก็ต้องมาพัฒนาเรื่องการถ่ายทอดสดเห็นไหมพี่น้อง พี่น้องไม่สามารถที่จะมาโบสถ์ได้นะครับ ก็ต้องพัฒนาเรื่องการถ่ายทอดสดผู้รับใช้เองก็ต้องเปิดใจกว้างเรื่องนี้ใช่ไหมพี่น้องในเมื่อโบสถ์สมมติมีงบประมาณนะครับก็ต้องจัดซื้ออุปกรณ์ จริงๆกรรมการคริสตจักรเนี่ยควรให้ความสำคัญเรื่องนี้นะฮะ ที่เราเองก็ต้องเรียนรู้นะฮะแล้วก็พัฒนา นะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องเชิญนะครับคนที่เขาทำได้มาสอนมาอบรม นะครับ จริงๆโฮลี่โซนเราก็เปิดกว้างเรื่องนี้อยู่แล้วพี่น้องครับโดยเฉพาะยิ่งในโซนภาคใต้ถ้าหากว่าพี่น้องคริสตจักรใดนะครับที่ดูอยู่นะครับจะเป็น ภาคใต้ตอนบนหรือว่าภาคใต้ตอนล่าง นะอยากให้ผมไปอบรมไปชี้นำ นะครับก็ควรจะซื้ออุปกรณ์อะไรบ้างนะครับขั้นพื้นฐานในการที่จะพัฒนาในการถ่ายทอดสดนะครับของทางคริสตจักรนะทางคริสตจักรเองก็ควรที่จะนะครับหนุนใจสมาชิกหลายๆคนนะครับที่มีของประทานมีความรู้มีความสามารถด้านนี้นะพี่น้อง ที่จะมารวมตัวกันนะครับที่จะช่วยทางโบสถ์นะฮะ ในการที่จะรับใช้พระเจ้าถึงแม้ว่าเจอวิกฤตนะแต่เราก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ นะครับ หนึ่งเรามีโอกาสที่จะนะครับพัฒนาด้านเทคโนโลยีนะครับของทางคริสตจักร สามารถที่จะ support นะพี่น้องนะครับที่อยู่ที่บ้านได้จะเป็นกลุ่มอธิษฐานออนไลน์ก็ดีนะหรือการเรียนการสอนพระคัมภีร์ผ่านการถ่ายทอดสดการเทศนาวันอาทิตย์ คือโซเชียลมีเดียเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าทุกคนใช้อย่างถูกต้องนะครับจะเป็นประโยชน์มาก ลองดูพี่น้องครับก็อยากหนุนใจพี่น้องครับ จริงๆพระเจ้า อวยพรให้มีเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับก็เพื่อที่จะเป็นประโยชน์เป็นพระพรกับคนงานของพระเจ้าในยุคนี้ด้วยนะ พี่น้องคิดดูว่าเนี่ยผมขับรถนะครับมาซื้อ อุปกรณ์ต่างๆมาซื้อ น้ำนะครับ ก็ยังสามารถที่จะใช้อุปกรณ์นะโทรศัพท์นะครับในการบันทึกรายการ ตัดต่อต่างๆนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์เป็นพระพรแก่พี่น้องนะครับไม่ใช่เดินทางเปล่าๆเปล่าประโยชน์ แต่ใช้มือถือที่ซื้อมานะครับบางคนมือถือเนี่ยโอ้โห หลายหมื่นนะฮะพี่น้อง ลองดูพี่น้องครับอธิษฐานขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้านะครับที่เราสามารถใช้เทคโนโลยีในการรับใช้พระเจ้านะครับไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง นะครับดีกว่าปล่อยเวลาทิ้งไปหรือดีกว่าที่จะมานั่งเล่นเกมกับมือถือนะครับคือเล่นเล่นได้พี่น้องครับบางทีผมก็ไม่อยากจะไปวุ่นวายกับพี่น้องเรื่องส่วนตัวแต่ลืมว่าทุกวันนี้พี่น้องครับงานพระเจ้ามันเกี่ยวข้องส่วนรวม และอุปกรณ์ที่ท่านใช้ทุกอย่างนั้นเป็นของพระเจ้านะครับ เข้าใจไหมฮะ มือถือที่ท่านใช้อยู่คอมพิวเตอร์ที่ท่านใช้อยู่รถที่ท่านใช้อยู่ทุกอย่างที่เป็นของท่านเป็นของพระเจ้า นะพี่น้องเพราะนั้นเนี่ยผมเลยอยากจะให้ข้อคิดนะครับในเมื่อพระเจ้าให้อุปกรณ์ต่างๆมากมายนะครับให้เรามีโอกาสได้นำอุปกรณ์นั้นมาใช้นะครับก็ต้องอธิษฐานขอการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า เราจะใช้เกิดประโยชน์นะฮะในพระกิจพระเจ้าในด้านใดบ้าง นะครับไม่ใช่เก็บไว้เฉยๆนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าเป็นนะครับสำหรับงานรับใช้ในวันนี้นะที่ผมจะต้อง วางแผนหลายอย่างเหมือนกันวันนี้นะครับที่อยากจะ ใช้เวลาให้มากที่สุดนะครับในวันนี้ในการที่จะผลิตสื่อต่างๆนะครับ โอเคพี่น้องครับผมกลับมาถึงที่พักนะบ้านจำนวนศรีเรียบร้อยนะครับ เราใช้เวลาเดินทางก็ไม่นานพี่น้องครับเพราะว่า จากจุดนี้ไปก็ประมาณ 4-5 กิโล นะครับ เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณพระเจ้าถึงแล้วครับ บ้านอาจารย์มนศรีนะฮะ ก็อยู่ติดถนนนะพี่น้องก็ไม่ไกลมากนะครับมีบ่อปลานะครับด้านซ้ายมือนะครับ โอเคพี่น้องครับก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ผมต้องมาจอดตรงนี้นะครับเพราะว่าอยู่ใกล้น้องหมาไม่ได้ หมาบ้านนี้ดุมากนะครับ ห่างๆไว้ก่อนนะครับห่างๆไว้ก่อน นะก็จะจอดแอบตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะ พอดีต้องเผื่อข้างหลังไว้นะครับบางทีมีรถนะครับวิ่งเข้าวิ่งออกด้วยนะครับผมเองก็ต้อง จอดเผื่อๆไว้นิดนึง นะครับ โอเคพี่น้องครับเจอกันครับสวัสดีครับ